หนึ่งสองโอเคสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เจ้าปืนยิงปลาตัวนี้ครับคือตัวนี้ผมทำเองครับ ไม่รู้ครับว่าผมทำไงเอาดู ตัวนี้เป็นไม้สักนะครับผมทำเองเนี่ย ตัวนี้เป็นไกผมสั่งมาเป็นไกเหล็กไม่ใช่ไกสแตนเลสนะครับตัวนี้เป็นรางอลูมิเนียมผมก็สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตครับมาทำเองส่วนนี้เป็นปีกโรลเลอร์นะครับแล้วก็ผมก็เสริมยางอีกเส้นหนึ่งก็คือมาทำเองนะครับตรงนี้เพื่อให้มันแข็งมันก็ยิงได้ไกลขึ้นนะครับ ส่วนท่อเนี่ยผมทำเองทั้งหมดเลยครับ ตอนนี้ก็วัสดุเหลือใช้นะครับผมก็มาทำ นี่ครับตอนนี้ผมก็ จะเบเกอร์แวลวิงสวยสวยสวยมากนะครับ
แวววับ
นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับ ผมทำเพิ่งเสร็จนะครับ ลูกดอกดูลูกดอกครับ ลูกดอกผมก็สั่งมานะ ลูกดอกเนี่ยไม่ได้ทำเองเขาก็เชื่อมมาเลยเรียบร้อยอย่างสวยครับพูดง่ายงานดีครับ อันนี้ผมก็สั่งมาประกอบเองมันหมดอยู่ที่ประมาณทั้งหมดนี่หมดอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทครับทำเอง เดี๋ยวมาดูใกล้ใกล้ ทำเองหมดครับทำเองหมดเนี่ย เอาไปยิงแล้วครับครั้งหนึ่งไม่มีปลาให้ยิงเดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมจะทำคลิปยิงปลาให้ดูครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะไปยิงปลาให้ดูปลาชะโดครับขอบคุณมากครับ